ขอโอกาสท่านเจ้าคุณพระอดุลธรรมเมธี ที่เคารพเป็นอย่างสูง ในนามของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมทัชมุนี ขออนุโมทนาต่อกุศลเจตนาที่ท่านทานบดีทั้งนั้นได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลในเช้าวันนี้ ซึ่งจัดว่าเป็นนิพพากุศลหรือนิพพาจริยาที่ท่านทั้งหลายได้ ดำเนินมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ จึงควรค่าแก่การอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อวานนี้เราได้รับฟัง สัมโมทนียกถา ที่ท่านเจ้าคุณพระอดุลธรรมเมธีท่านได้มอบให้ ท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศล ในเช้าเมื่อวานนี้ นานๆทีท่านจะมาเยี่ยมเราโปรดเราสักที หลายๆท่านก็ดีใจ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าวิสาสปรมายาตี ความคุ้นเคยนี่เป็นญาติอย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนอกจากญาติจะเป็นญาติทางสายโลหิตแล้ว ก็เกิดขึ้นจากความคุ้นเคย ท่านพระเถรานุเถระได้คุ้นเคยกับเราหรือเราได้คุ้นเคยกับพระภิกษุสามเณรบางรูปบางท่าน เมื่อท่านมาเยี่ยมเรา มีเวลามาแวะมาหาเราเนี่ยมันเกิดความดีใจ เกิดความปลื้มใจปีติใจนานๆทีท่านจะมาโปรดเรา ถ้าภาษาทางบ้านอาตมาภาพเขาเรียกว่า10 ปีล่ำ20 ปีล่ำจึงเห็นท้องค่ำมาเยี่ยมตะกัว ส่วนจะแปลอย่างไรก็ฝากท่านทั้งหลายไปแปลอาตมาก็จำมาแปลไม่ได้ นานๆทีมีหนท่านมาเยี่ยมเรา ศิษยานุศิษย์หรือความคุ้นเคยที่มีต่อกันนั้นก็ ยิ่งวันยิ่งนับวันก็ยิ่งจะมีเพิ่มทวีคูณนานๆท่านมาโปรดเรา เมื่อวันก่อนโน้นถัดจากโน้นไปอาตมาภาพได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองราชคฤห์อยู่ในบริเวณของ เมืองของวัดเวฬุวัน ในเรื่องของอหิเปรตหรือว่าเปรตงูเหลือม จะทำให้เราสรุปทำให้เราได้คิดว่าความดีกับความไม่ดีนั้น สู้ความดีไม่ได้ โจรที่เข้าไป ทำร้ายเข้าของเผาพระคันธกุฎีของพุทธเจ้าของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7 ครั้ง ตัดขาของโคสัตว์เลี้ยงของเศรษฐี ไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่พันกี่ร้อยตัว ด้วยความแค้นที่อยู่ในใจเคยว่าพยาบาท ที่มันสุมอกอยู่ในใจเมื่อคนมาพูด ได้ยินแล้วมันขัดเคืองไปถึงใจ ในขณะเดียวกันท่านเศรษฐีก็กลับดีใจว่าเผาก็เผาไปเถอะเราดีใจที่จะได้โปรยทรัพย์ฝังทรัพย์ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เผาเมื่อไหร่ก็สร้างเมื่อนั้น ไม่เหมือนกับบริบทของสังคมปัจจุบันท่านทั้งหลายนึกดู วัดวาอารามกุฏิวิหารจะมีเจ้าภาพ ถ้าเจ้าวาดสมภารเจ้าวาดไปทุบไปรื้อนี่โดยพลการไม่ได้แจ้งเจ้าภาพหรือตระกูลนั้นๆนี่เป็นเรื่องนะโยมนะ นี่แสดงว่าศรัทธาของ ผู้คนในครั้งนั้นของท่านเศรษฐีที่เล่าให้ฟัง แล้วก็ผู้คน คฤหบดีใน ปัจจุบันนี้แตกต่างกันบริบทคือความเข้าใจนั้นต่างกัน บางคนยังถือเป็นกรรมสิทธิ์ ว่ากุฏิหลังนี้ศาลาหลังนี้เป็นของบรรพบุรุษของเราใครจะไปใช้ใครจะไปอยู่ไม่ได้ มีทุกที่แหละอย่างนี้ เพราะนั้นก็ฝากท่านทั้งหลายไว้ว่าให้มีใจกว้างเหมือนท่านเศรษฐีดีใจซะอีก ท่านก็ทำความดี โดย หวังความดี ไม่ได้หวังเอาชนะโจร ที่ไปเผากุฏิที่ไปตัดเท้าสัตว์ปศุสัตว์ของท่าน ท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครทำ เนี่ยความดีมันชนะความไม่ดี ทำให้เราเห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าการทำความดีเพื่อความดีนั้น มันจะมีประโยชน์สวัสดิผลเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ความดีเพื่ออย่างอื่น แล้วก็ถัดจากนั้นมา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมานี่ล้วนมีกรรม เป็นของตน กรรมนั้นมีทั้งกรรมบุพกรรมกรรมที่ทำร่วมกัน และปัจจุบันกรรมกรรมที่ทำร่วมกันในอดีตในปัจจุบัน ท่านทั้งหลายเมื่อนึกถึง เหตุการณ์เมื่อ 30-40 ปีที่ผ่านมา ที่มีเหตุการณ์ พระมหาเถระพระเถรานุเถระที่เดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามา ปฏิบัติศาสนกิจในกรุงเทพ ที่ทุ่งดอนเมืองเนี่ยมีพระ เถระประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกไปหลายรูป ในหนึ่งในนั้นก็มีอุบาสิกาอยู่ท่านหนึ่ง รวมอยู่ในนั้นด้วย ท่านบอกว่า พระเถรานุเถระพระผู้ทรงมีความรู้ท่านได้ให้อธิบายว่าในอดีตชาตินั้น ท่านพระเถระและก็อุบาสิกานั้น ก็เกิดเป็นชาวนาชาวไร่ชาวนา ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามวิถีของธรรมชาติของชนบทต่างจังหวัด ทำหน้าที่แบ่งเบาภาระ กลุ่มเด็กผู้ชายนั้นไปเห็นรังนก ก็คิดว่าในรังนกนั้นจะมีไข่อยู่กะว่าจะเอาไข่มาปิ้งหรือมาย่างกินตามประสาการดำรงชีวิตของชาว ชนบทเอาชีวิตรอด ในขณะเดียวกันเด็กหญิงจะมีเด็กหญิงคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มของเด็กชาย ก็เชียร์กัน เรียกว่ามีใจส่งไปแล้วเชียร์เอาเถอะเอาขึ้นไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วอีกนิดอีกนิดอย่างเนี้ย สนับสนุนเนี่ยเราเขาว่ากรรมสนับสนุน คนสุดท้าย ก็เอารังนกนั้นลงมาแทนที่จะเป็นไข่ก็ว่าเป็น ตัวอ่อน ซึ่งฟักออกจากไข่ตัวแดงๆก็แทนที่ว่าเด็กกลุ่มนั้นจะเกิดสงสารกับว่าดีเหมือนกันเราว่าไม่ได้กินไข่ก็กินตัวมันนี่แหละ ก็เอาตัวอ่อนของลูกนกนั้นไปย่างกิน ที่มีพ่วงอุบาสิกาไปด้วยเพราะว่าสนับสนุน เชียร์เขามีใจเป็นอกุศล เรียกว่ามีใจเป็นอกุศล ก็เลยได้ประสบอุบัติเหตุ มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง ในขณะที่หลวงพ่อสิงห์ทอง ท่านก็นัดเรียกคณะสงฆ์มา แล้วก็ คณะอุบาสิกา หนึ่งในนั้นก็ท่านแพทย์หญิงอมรามริลา ปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็เข้ามาแล้ว ท่านก็ประสงค์จะเดินทางร่วมกับหลวงพ่อ หรือท่านพระอาจารย์สิงห์ทอง วัดป่าแก้วชุมพลสกลนคร ท่านบอกว่าอยู่นี่แหละ เพราะนี่ไม่ใช่กรรมของเธอเป็นกรรมของพวกเรา ไม่ต้องไป คือไม่ต้องเดินทางร่วมกันกับท่านก็รอดมา เนี่ยมาสิ่งต่างๆนี้ถ้าไม่ได้ทำบุญทำกรรมร่วมกัน มันก็จะมีอะไรแคล้วคลาด ปลอดภัยมีอะไรมาสะกิดมีอะไรมาทำให้ เราพลาด จากความตายที่จะมาเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย เพราะนั้นกรรมเนี่ยเราสวดกันทุกวันเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ให้ผลเป็นผู้ติดตาม เป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยมันจะติดตามมา อย่างเช่นกรณีของ ปัจจุบันกรรมคือกรรมที่ทำร่วมทำในปัจจุบันไม่มีบุพกรรมมา ก็คือกรรมของท่านพระเจ้าพิมพิสาร ที่ถูกพระเจ้าอาชาตศัตรู พระราชโอรส ได้แย่งชิงพระราชสมบัติแล้วเอาเสด็จพ่อไปขังไว้ ห่างจาก เขาชิชกูฏประมาณ2 กิโลเมตรก็มองเห็นยอดเขาได้ เพราะว่าท้าวเธอพระองค์นั้นทรงขอไว้ว่าอย่างไรก่อนตายก็ขอให้ได้เห็นพระคันธกุฎีเขาชิชกูฏที่ประทับของพุทธเจ้า พอเป็นกำลังใจ ได้เห็นแค่นั้นก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจ เหมือนภาษาทางภาคอีสานเขาบอกว่าบ่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดี ไม่ได้เห็นหน้ากันแค่เห็นหลังคาบ้านนี่มันอุ่นใจแล้ว เช่นเดียวกับพระเจ้าพิมพิสารน่ะไม่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นแค่พระคันธกุฎี เห็นแค่เขาคิชกูฏ ก็ดีใจว่าพระพุทธองค์ทรงมองเราอยู่ เหมือนท่านทั้งหลายผ่านไปผ่านมาเห็นวัดปทุมวนารามโอ้ว่าเราเคยอยู่วัดเคยไปใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากวัดปทุมวนาราม ยกมือขึ้นท่วมหัวนะ ไม่แค่ไม่เห็นหน้านี่เห็นหลังคาก็อุ่นใจแล้ว ท่านก็เจริญสมาธิภาวนาเรื่อยมาอยู่ด้วยสมาธิภาวนา จนกระทั่ง ลูกชายก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพ่อเราไม่ตายสักทีคือจะฆ่าเลยมันก็ดูกระไรอยู่ เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นแหละก่อรัฐประหารจับผู้นำ นางองซานซูกีเนี่ยไปจับไปขังไว้นั่น เช่นกันไม่ผิดจะไปฆ่าเลยเดี๋ยวประชาชนก็จะลุกฮือขึ้นมันไม่เหมาะสม มันมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้นก็จับไปขังไว้ก่อน กะว่าจะทรมานให้ตายไปทีละเล็กทีละน้อยเหมือนต้นไม้เหี่ยวเฉาตาย แม้กระทั่งว่าอดอาหารก็อดแล้ว ท่านก็พระองค์ก็อยู่ด้วยสมาธิภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ด้วยสมาธิ อยู่ด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณผ่านไปเป็นเดือนๆยังไม่ตายเลย ผลสุดท้าย ลูกชายก็ทราบสาเหตุว่าเพราะพ่อเราเดินจงกรม เอาเถอะไม่ให้เดินเราจะไม่ให้เดินก็สั่งให้ช่างตัดผม เอามีดโกนไปกรีดฝ่าพระบาททั้งสองข้างเท่านั้นยังไม่พอเอาเกลือทาอีก เอาเกลือทาเนี่ยมันแสบสันขนาดไหนยังไม่พอยังไปย่างไฟอีกนะโยมนะเนี่ยทรมานให้ตาย จะนั่งก็ไม่ได้จะยืนก็ไม่ได้ก็อยู่ด้วยความทรมานผลสุดท้ายก็ไม่พ้นจากความตายเสด็จทิวงคตสู่สวรรคาลัย ในขณะเดียวกัน วันที่เสด็จพ่อของพระเจ้าอชาตศัตรู สวรรคตนั้นพระราชโอรสก็ประสูติการทันทีก็บอกแล้วห้าม ไม่ให้ทำก็ไม่เรียกว่า มันก็สายเกินไปว่า นึกถึงพ่อทันทีได้ยินลูกเสียงลูกร้องคลอดออกมาแล้วร้อง นึกถึงหัวอกของความเป็นพ่อ แต่ก็สายไปเสียแล้วได้ทำปิตุฆาต นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำปิตุฆาตเป็นราชวงศ์ปิตุฆาต และภิกษุทั้งหลายก็ถามว่าทำไมเท้าเธอพระเจ้าพิมพิสาร เสด็จทิวงคตโดย ไม่เหมาะสมเอาเสียเลยทั้งที่พระองค์ก็ทรงเป็น พุทธมามกะถวายวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา พระเจ้าก็ตรัสว่าไม่ใช่เป็นกรรมเก่าแต่ว่าเป็นกรรมใหม่ของพระองค์ แต่สาเหตุที่ถูกกรีดฝ่าเท้านั้นเพราะว่าเป็นกรรมเก่า ในครั้งก่อนโน้นพระองค์ก็ได้เป็นพระราชามหากษัตริย์นั่นแหละ ผู้คนได้กราบไหว้พระสถูปเจดีย์บรมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วันหนึ่งพระองค์เสด็จไปแล้วก็ ไม่ได้ถอดรองเท้า สวมฉลองพระบาทขึ้นไปแสดงความไม่เคารพ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของอกุศลกรรมที่เป็นเหตุให้ ได้ถูกกรีดฝ่าเท้า สาเหตุนี้กระมังที่คนไทย เวลาเราจะใส่บาตรหรือตักบาตรแล้วก็ต้องถอดรองเท้า ไปบางแห่งอาตมาก็กลัวเหลือเกิน เพราะว่าพิธีกรจะประกาศว่าถอดรองเท้าใส่บาตร อาตมาก็เอ๊ะแล้วพระท่านจะฉันอะไรโยมจะเอารองเท้ากลับบ้านยังไง ขอ เชิญทุกท่านถอดรองเท้าใส่บาตรอย่างนี้ถอดรองเท้าก่อนใส่บาตรนั่นเอง ให้ถอดรองเท้าก่อนใส่บาตรเพื่อแสดงความเคารพ นี่คงจะเป็นสาเหตุ ที่ในเรื่องของอดีตหรือบุพกรรมของพระเจ้าพิมพิสารที่สวมฉลองพระบาท ไม่แสดงความเคารพต่อพระสถูปเจดีย์เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ชาวพุทธในเมืองไทยจึงถือคตินี้เวลาใส่บาตรจะทำอะไรต้องถอดรองเท้าก่อน เพราะนั้นนี่คือไม่ใช่เป็น กรรมของพระเจ้าอชาตศัตรูที่กระทำปิตุฆาตไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุพกรรม แต่เป็นปัจจุบันกรรมคือกรรมที่เกิดขึ้นสร้างกรรมขึ้นใหม่ แล้วกรรมนั้นมันก็จะเป็นผลพลอยตกไปสู่ตระกูลเป็นเผ่าพันธุ์คือตระกูลของพระองค์ พระราชโอรสของพระองค์ก็ทำปิตุฆาตคือฆ่าพ่อ ปราบดาภิเษกตนขึ้นเป็นกษัตริย์ ลูกของลูกของลูกของลูกนี่ก็ฆ่าพ่อมาโดยตลอด ผ่านพ้นไป10 30 กว่าราชการ ประชาชนก็เอื่อมละอา ชาวพระโสนิกรบอกเอาดูนะ ดูเหนือหัวเรานะตระกูลนี้เนี่ยเป็นตระกูลปิตุฆาต ดูเถอะจับตาดูอีกสักหน่อยพระราชโอรสคงจะ ฆ่าพ่อฆ่าพระราชบิดาเป็นกษัตริย์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ จนชาวบ้านชาวเมืองเขาเอื่อมระอาว่าเป็นราชวงศ์ปิตุฆาต ไปไหนไม่สง่างาม เวลาเดินไปสู่ไปเมืองอื่นเขาบอกเอ้ยเจ้าคนเมือง ปิตุฆาตอย่างนี้มันไม่สง่างามนะโยมเหมือนกับตราบาปที่ตกขึ้นสู่พระโสนิกร เหมือนเวลา พ่อแม่หรือว่าพ่อทำอะไรไม่ดีคนเขาก็ประนามลูกไอ้ขี้คุกขี้คุกนะพ่อขี้คุกนะมันก็จะติดคำนั้นไปมันเป็นคำที่ไม่ดี เช่นเดียวกันเวลาผู้คนพระสงฆ์นิกรประชาชนไปค้าขายต่างแดนก็ค้าขายไม่ได้อย่าไปคบเลย เมืองคนปิตุฆาตเนี่ย เพราะฉะนั้นเป็นตราบาปเกิดขึ้นชาวเมืองเอือมระอา ก็เลยยกกันสถาปนามหาอำมาตย์ท่านหนังสุสูนาคอำมาตย์ขึ้นเป็นกษัตริย์ เป็นนั้นว่าราชวงศ์ปิตุฆาตก็สูญไปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อย่างที่กล่าวมาคือกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิด กรรมนั้นนอกจากเป็นบุพกรรมคืออดีตกรรมอดีตชาติที่ทำร่วมกันแล้ว ก็ยังเป็นปัจจุบันกรรมที่สร้างขึ้นและมันก็จะส่งไม้ต่อไปอีกถึงคนรุ่นหลังเป็นเผ่าพันธุ์วงวานของเรา ท้ายที่สุดนี้ในนามของพระเดชพระคุณ พระธรรมทัชมุนี ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ตลอดจนบุญบารมีของบุรพาจารย์แห่งวัดปทุมวนารามทุกๆองค์ เมตตาบารมีบุญบารมีของหลวงพ่อพระเสริมพระแสนพระสาย พระพุทธปฏิมาประธานทั้งสามองค์ที่ประดิษฐานตั้งมั่นดีอยู่แล้วนั้นณวัดปทุมวนาราม ขอจงดลบันดาลประทานพรให้สาธุชนที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและ เจริญในธรรมภาคปฏิบัติ อีกทั้งขอจงเจริญด้วยจตุรพิธพรบวรชัยสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละทุกๆท่านเทอญ